AUDI FAMILY
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่อง AUDI FAMILY นะคะ วันนี้แม่แหม่มสั่งของมาสองถุงนะคะ มีของออดี้อันนึงของพี่โตอันนึง คุณแม่จะให้ออดี้เลือกนะคะ ว่าออดี้ของออดี้ถุงไหนออดี้จะเลือกถูกหรือเปล่าออดี้เอาถุงไหนนะออดี้เอาถุงไหนนะถุงไหนคะถุงนี้เหรอให้เลือกเอาเร็วๆเลือกฟ้าหรือเทา ฟ้าหรือเทา ฟ้าหรือเทา ห้ามดูชื่อ ฟ้าหรือเทา เร็วๆฟ้าหรือเทา ห้ามดูชื่อค่ะ ถ้าดูชื่ออดเลย
ฟ้า
ฟ้ามานี่อ้าวแกะ ไม่ต้องดูชื่อแกะเลยออดี้ แกะค่ะ
ไม่น่าเรื่อง
อ่ะแกะได้ไหม ไม่ได้เดี๋ยวให้พี่โต้ทั้งสองอันเลย ให้พี่โต้ไปเลยดีกว่ามาห่วงกินน่ะ ไม่อยากได้ก็บอก แล้วถ้าในนี้เป็นของพี่โต้จะทำยังไงคะ
ของพี่โตเนี่ย
ดูได้ไง เปิดค่ะ เปิด เปิดดี
พี่ชิน่าพี่สุนทรอันนี้นิพาธรหรือบัติวัฒนา
อ่ะดูดู แกะทำเป็นอ่านหนังสือออก
อันนี้พูดจริง
แกะค่ะออดี้ไม่ต้องมาดูค่ะ ให้ลุ้นนะคะอ่ะเร็วๆพยายามแกะเองให้ได้แตมแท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 มไหนช่วยดึง ช่วยดึงเลยหนึ่งสองสามเออโอ้โหมันเหนียวมากเลยนะทุกคน เหนียวจริง มาเดี๋ยวแม่แกะให้ดีกว่า แล้วนะคะ อ่ะไอดีออกมาดูเอง ของใคร ฮะ ของใคร แกะก่อนเร็วหุยหุยชุดอะไรอ่ะ ชุดตรุษจีนหรือเปล่า ไหนแกะสิ
วันนี้ไม่ได้ใส่อันนี้
ไหนดูดิแกะก่อน แล้วอดีไซส์ไหน แล้วอดีไซส์ไหน ไหนเอ้ย ได้วันนี้ไหนยืนดิ ลองดิ ยืนดิ อุ้ยน่ารักอ่ะตรุษจีนพัดเงินพัดทองฮึ
ผู้หญิงอ่ะ
อ่ะก็เป็นของผู้หญิงอ่ะก็เป็นของผู้หญิงอ่ะ
ของใคร
อันนี้ของพี่โตลองแกะของพี่โตดิอะไร แกะของพี่โตดิ พี่โตแอบสั่งอะไรมาให้คุณแม่จ่ายอีกแล้วเอาดิแกะดิ
ทุกคนอย่าอย่าให้อย่าให้พี่พี่โต
มาฉีกของมัน อุ้ย
ใครใครที่เป็น
อะไรอะ
เอฟ ซี ออดี้อย่าถ้าเห็น
โอ้โหแม่ว่า
ถ้า ถ้าถ้าเห็นพี่พี่โตอย่าไปบอกพี่โตนะทุกคนอย่า
เฮ้ยอะไรอุ้ยไม่ได้นะคะเป็นเป็นกางเกงในพี่ออโต้ พี่ออโต้สั่งกางเกงในสีเขียว
สีเขียวแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลองให้ออดี้ลองชุดนะคะ ว่าเขาจะใส่ได้ไหม มาแล้วค่ะอาหมวยไหนอาหมวยเอาออกห่างไปหน่อยค่ะ สวยไหม โอ้ยชุดอาหมวยอุ้ยเห็นเกงในแล้ว พัดเงินพัดทองนะคะ ชุดนี้นะคะ ชื่อชุดพัดเงินพัดทองเข้ามานะคะ ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ วันนี้ก็มาแกะของนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด subscribe ให้ช่อง AUDI FAMILY ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ